สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องอำนาจเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมอยู่กับทีมงานตีเล็กครับจังหวัดพะเยา อยู่กับ VOLVO ครับ EC 210B LC ครับ โอ้ LC ก็ช่วงล่างยาวพิเศษนะครับโอ้รุ่นนี้ roller มี8ตัวเลยนะปกติ 210B ก็จะมี7ตัวนะครับ โอ้รุ่นนี้ช่วงล่างค่อนข้างยาวครับ ข้อดีของช่วงล่าง ยาวเนี่ยก็เวลา มีโคลนนะมีโคลนมีหนืดนะมีลม จะไม่ติดง่ายๆครับ แล้วก็การ รับน้ำหนักค่อนข้างดีครับช่วงล่างยาวนะ VOLVO คันนี้ใช้เครื่องยนต์6สูบ VOLVO ครับ147แรงม้านะโอ้ มีความเร็วครับมีความเร็วแล้วก็ ค่อนข้าง จะสู้แข็งครับ ลักษณะดินวันนี้ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับก็ ออกเป็นเหนียวเหนียวเป็นก้อนนะ โซนพะเยาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับดินก็จะออกเป็นก้อนๆเหนียวเหนียวนะบางจุดก็จะมีปนลูกรังนิดๆนะครับ ถ้าเป็นภาคอีสานก็ดินค่อนข้างจะเป็นทรายซะเยอะนะโอ้ค่อนข้างตักสะดวกครับ วันนี้ VOLVO มาลอกหน้านาครับ ลอกหน้านาก็30 เซนนะ ก็เลยจัดได้ไม่ค่อยเต็มอุ้มสักเท่าไหร่ครับ วันนี้รถดำเยอะนะรถดำเกือบ20 คันครับวิ่งกัน ฝุ่นตลบเลย ไปกลับ10 กิโลครับวันนี้รถดำวิ่งค่อนข้างไกลนะ ต้องขออนุญาต ส่องมุมนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามุมนู้นย้อนแสงครับ โอ้แล้วก็ค่อนข้างจะฝุ่นนะ ก็ส่องได้มุมนี้มุมเดียวครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะครับ VOLVO เนี่ยค่อนข้าง จะสู้แข็งดีครับแล้วก็มีความเร็วดีครับ โอ้โซนภาคเหนือก็ใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ VOLVO แต่ส่วนใหญ่ที่ โซนภาคเหนือเขาจะใช้ VOLVO ก็จะเห็น EC 210B ครับโอ้ LC ก็นานๆจะเห็นสักทีนึงนะครับ LC ช่วงล่างยาวพิเศษเลยนะ แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น rare item เลยครับค่อนข้างหายากครับ โอ้นานๆจะหลุดมาสักคันหนึ่ง สังเกตดูนะครับเสียงเครื่องยนต์6สูบ VOLVO เนี่ยค่อนข้างจะเสียงกระหึ่มดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเดินเรียบดีนะ ตักลักษณะนี้ก็ไม่มีโหลดครับ ปั๊มก็ Kawasaki K3V Kawasaki K3V ก็ใช้ในหลายค่ายครับโดยเฉพาะค่ายโกเบลโก้ครับก็ใช้กันมายาวนานนะครับ โอ้ ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับ โอ้ จนมาถึงตอนนี้นะก็ ปั๊ม Kawasaki K3V ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ครับ โอ้ถือว่าเป็นปั๊มที่ ค่อนข้าง จะมีคุณภาพครับ คนขับแทบไม่ได้หยุดเลยครับรถดำเยอะนะวันนี้ สังเกตดูดินเนี่ยเป็นก้อนเลยนะครับ โอ้ถ้าดินลักษณะอย่างนี้ถมที่จะเต็มเร็วครับ โอ้พอเป็นก้อนนะ คนขับคันนี้ถือว่าขับได้เร็วมากครับ โอ้ปกติรถที่สู้แข็งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเร็วนะครับ โอ้แต่พอมาเป็นคันนี้แล้วคนขับฝีมือขนาดนี้นะครับปืดปัดปืดปัดเลยนะครับ แหมปกติความเร็วขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่รถที่สู้แข็งนะครับโอ้น่าจะเป็นรถที่แหมโดดเด่นเรื่องความเร็วนะอย่างค่ายอื่นๆนะครับบางค่ายเขาก็โดดเด่นเรื่องความเร็วนะ มีลมตลอดเวลาครับโอ้ถ้ามีเสียงลมเข้าไปในวิดีโอผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขยับมาดูมุมนี้หน่อยครับ เป็นก้อนล้วนๆเลยครับดิน ไม่มีร่วนซุยเลยนะโอ้มีแต่ก้อนเลยครับ มีเสียงปั๊มฉีดหน่อยนะครับ ขูดรอหน่อยครับ นี่นะครับจะสังเกตดูนะโอ้รถแมคโครเนี่ย แหมไม่มีหยุดเลยนะครับโอ้รถดำเยอะครับรถดำเกือบ20 คันนะครับมาวิ่งวันนี้ ทีมงานนี้เป็นทีมงานใหญ่เลยครับรถเยอะนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลาไปพร้อมกับ Volvo ครับ EC 210B LC ครับโอ้ช่วงล่างยาวพิเศษนะ roller 8 ตัวครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ